สวัสดีจ้า ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะสองข้างทาง เขาเจ้าตัดต้นไม้เบิดเลยเด้อจ้านี่นี่เห็นบ่รถตัดไม้ขนไม้จ้ะ นี่ นี่จ้ะ สองข้างทางตัดออกเบิดเลยต้นไม้ หลายสิบโลอยู่เด้อจ้า สงสัยสิตัดไปเรื่อยๆจนฮอดอันพู้นปากทาง รอเบิ่งอัน ข้างริมน้ำนี่เพิ่นสิตัดบ่ Siinäอ๋อ tämä punainen. อ้าว นี่จะตัดต้นไม้สองข้างทางเบิดเลย รถตัดไม้รถขนไม้จ้ะ ตัดแล้วก็กองไว้แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวก็มีรถมาขน จ้ะ นี่เขาเจ้าตัดกองไว้จ้ะกองไว้ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดถนนใหม่บ่หรือว่า ตัด ตัดออกบ่ให้อั่น ต้นไม้มันล้มใส่ถนนล้มใส่รถ เนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าจุดประสงค์อิหยังจ้ะ อาจสิขยายถนนก็ได้หรือว่าเพื่อความปลอดภัยบ่ให้ต้นไม้ล้มใส่ ทางก็เป็นได้เด้อจ้ะ ออกถนนใหญ่แล้วจ้าส่ำนี้ล่ะจ้า